เอ๋นี่ไงคะเราอยู่ที่งาน
อ่าเปิดตัวแม็กคิตตี้ครับผม Fairy Tale Fairy Tale
คิต ตี้ อันนี้เรานั่งอยู่ในแมคโดนัลล์เลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะมันเหมาะกับวัยเรียนมากเลย
ใช่เป็นที่ติวหนังสือไปแล้วของเด็กๆเดี๋ยวนี้ฮะ
และอยากจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าเป็นวันเกิด
ไม่ใช่นะ
พี่กิตซูมหน่อย อ้าวก็บอกว่าสำรองที่นั่งสำวันเกิด
เขาเข้ามาเข้ามาตั้งจองเฉยๆครับจริงๆวันเกิดต่อคนละวันไม่ใช่วันนี้
เอาเหรอ โหเราอุตส่าห์จะเป่าเทียนเลยเนี่ย
อ๋อโอเค
เป็นไงบ้างคะชอบคิตตี้ไหมเอ่ย
ก็น่ารักดีนะแต่ว่าคือคือจริงๆแล้วอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่การ์ตูนของเด็กผู้ชายแต่ว่า
อ่านี่ แต่จริง
ผมยังไม่ลืมคำพูดตัวเองผมเคยพูดไปแล้วว่า ผู้ชายไม่จำเป็นต้องอายที่จะเล่นตุ๊กตาเพราะว่าผู้ชายก็มีมุมน่ารักของตัวเองได้
ค่ะจริงๆน้องเป็นแบดแบดมารู้ว่าพี่ก้องไม่มีอ่ะ ไม่มีใช่ไหมคะไม่มี
รู้มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้โปรโมทให้เต็มที่หนูก็ไม่จบมา ไม่รู้ของใคร
ครับผม
แต่เห็นบอกว่าชอบตัวดำ
ใช่ผมว่าเท่สุดแล้วทั้งหมดเขาตัวขาวหมดมีตัวเดียวตัวดำ
ตัวดำแปลงร่างได้ใช่ไหม
เป็นเป็นกระดูก <laughs> เป็นโครงกระดูก
อ้าวจริงเหรอ
ใช่เท่มันชื่อว่าชื่อว่า The Single Bone เอ้ย Singing Bone เป็นเป็นพวกกระดูกเริงระบำฮะน่ารักดีแค่ชื่อก็น่ารักจริง
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
ตัวของผมเป็นตัวสีดำและตาสีขาวอันนี้มันจะอันนี้มันจะตัวขาวแต่ตาดำของผมตัวดำตาขาวนะฮะ
ค่ะแล้วก็ไปยืนก่อนพี่รอพี่มากอยู่ หล่อขึ้นนะ
จริงเหรอ
เออแต่ผมมันผมมันยาวแล้วปะ
ใช่
ค่ะ
แต่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อะไรนะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงมี
อะไรวะเฮ้ยอะไรคะ
<laughs> โอ้ยวะเลยเหรอ เอ่อ อะไรแบบฟันออกแล้วไหม
อ๋อ
อ่าเย้
ไม่มีเหล็กแล้วทำไมอ่ะ
หมอเอาออกแล้วเอาออกแล้ว
แต่มันก็ยังนิดนึงเนาะ
ไม่ไม่คือจริงๆแล้ว แก้บางจุดเฉยๆอะไร
นี่จะไปดัดใหม่แล้วมันเหยิน
เดี๋ยวจริงๆก็อาจจะมีอีกแหละเพราะว่าเวลามันสั้นตอนนี้ ตอนนี้ต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่
อันนี้ดัด เร็วกว่าเดิม
เป็นโปรเจกต์ก่อนเอ่อฮอร์โมนซีซั่นสองด้วยก็เลยเร่งนิดนึง
ก็เลยเอาเหล็กดัดฟันออกแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
อืมค่ะ ดู แปลกนะ
เอาแปลกเหรอโอ้ย
แปลกหน้าตัวเองไหมคะตอนเอาออก
แปลกแปลกแปลกมากเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่รู้มันแปลกอ่ะมันแปลกเหมือนกัน
แต่ก็ดูยิ้มหวานด้วยเดิมอะ
หรอ โอเคครับถือเป็นคำชมฮะ
เดี๋ยวก็เขินมือออกอีก
ครับ
ค่ะจะถามถึงว่านี่ไงนี่ไง
อ่ะเชื่อยังตัวดำ
เอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
อย่างเท่ มีหัวใจด้วย ซูมอีกไหมซูมอีกไหม เท่เนาะ
เป็นตัว
แต่งตัวเลียนแบบมันเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ชุดดำ
ไหนใครหลอกกันอ่ะ
น่าจะเขานะ
โทษนะมันเป็นตุ๊ดป่ะ
ไม่ใช่
มันมีโบด้วยเพื่อ
ไม่หรอกมันไม่ตุ๊ดหรอกน่ารักดี เนี่ยผู้หญิงชอบ มั้งนะ
เหรอ
ครับ
ค่ะก็ดูน่ารักดีไปอีกแบบนะคะพูดถึงโปรเจกต์บ้างเขาบอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ต่อโตขึ้นจริงไหม
ครับ เดี๋ยวนะ จริงจริงโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหม่ก่อนซีซั่นสองจะเป็นโปรเจกต์ที่ต่อค่อนข้าง ดูโตขึ้น แบบว่า โตในช่วงอายุนะในบทอะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะ ถอดเสื้อซิกแพคนี้
รู้ได้ไงอาจจะไม่ถอดหรอกไม่มี
ไม่มีหรอก
อืม
จริงเหรอตัวเองก็ถ่ายไอ้นี่มาแล้วไม่ใช่เหรอคะไอ้ สุดสัปดาห์
ฮะ
น่าจะมีแล้ว
ก็ก็มีบ้างแต่ว่า
เขินทำไมเนี่ย
<laughs> มองไม่ถูกอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราดูเนาะ
ได้ครับ
จริงไหมคะเขาบอกว่าน้องต่อจะมีหนังกับพี่เป้อารักษ์อ่ะจริงไหม
หนังกับพี่เป้ของค่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน จี ที เอส ไหม
พี่เป้เหรอฮะพี่เป้ส่วนใหญ่ผมออกงานกับพี่เป้เป็นอีเวนต์มากกว่าที่เจอเขามาแต่ว่า หนังนี่ยังไม่ได้ยินนะฮะ ใช่
เล่นไหมคะกับพี่เป้อารักษ์
เฮ้ยอยากอยากได้เจอตัวจริงอ่ะคือเมื่อก่อนก็คิดว่าเขาแนวอยู่แล้วอ่ะได้คุยกับเขาเขารู้สึกว่ายิ่งแนวเข้าไปใหญ่อะเขาเป็นคน
เออเนาะ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า มีความ friendly ในตัวเองแบบแบบฉบับที่เป็นเป้อารักษ์ของตัวเองรู้สึกว่าเขาเท่ดี
เข้าใจยากดีเหมือนต่อนะ
ครับก็ได้ฮะเข้าใจยากดีฮะ
ใช่ต่อเข้าใจยาก
เออผมเข้าใจง่าย อ๋อ
เป็นว่าก็รอลุ้นกับโปรเจกต์แล้วกันเนาะ
ครับผม
ค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆพี่ต่อบ้างไหม
ขอฝากฮะ
ก็ยังบางปีอยู่เนาะ happy
อ๋อ happy happy ยังอยากฝากทั้งโปรเจกต์ใหม่ในกลางปีนี้ถึงจะยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ว่า เห็นแน่นอนแบบว่าไม่ต้องไปตามหาที่ไหนเดี๋ยวมันจะออกมาให้เห็นเลยว่าเป็นอะไรยังไงแล้วก็ฝากติดตามด้วยกับฮอร์โมนซีซั่นสองนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ครับอยู่
ไม่แต่หล่อขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ